โหโคตรเสียดายเลยว่ะนายเอิร์ธแม่งจะได้เดินตามฝันเป็นศิลปินสุดท้ายคอมมาพังอย่างเงี้ยดูจากสภาพคอมน้องคือบอกตรงๆว่าไม่ไหวจริงถ้าเพลงเนี้ยถึงหนึ่งล้านวิวผมจะเอาเงินจากเพลงเนี้ยไปจัดคอมให้น้องเว้ยเฮ้ยคอมแม่งไม่ดีอะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ง ไม่เอาทิ้งทิ้งไปเลย
โอ้พี่
ไม่ต้องทำแล้วพงทำเพลงอ่ะคนผมว่ามันมันไม่ต้องทำเพลงแล้วเพลงแก๊งปลาทูไม่เอาแล้วเอาไปเลยน้องเพลงใหม่ไม่ต้องทำให้พี่
แต่ยายกูเจอนะแก๊งปลาทูอ่ะ
นี่คอม เก่าๆ สภาพ ฝุ่นเป็นไง นี่ น่าจะยังใช้ได้อยู่แต่ที่เสียก็ เมาส์คีย์บอร์ด
โอ้โหสภาพยับเลยว่ะ
จอ
เฮ้ย น้องทักมาบอกว่าคอมพังว่ะ คอมเนี่ยเป็นคอมที่เริ่มทำเพลงแก๊งปลาทูนะครับ ตอนนี้ ขิดไปเรียบร้อยแล้วครับ น้องบอกว่าคอมเครื่องนี้ประกอบมาในงบแค่ สามพัน เองทุกคน เอ้ย สามพัน ทำเพลงปลาทูได้ขนาดนี้เลยเหรอวะโอ้โห เฮ้ยแล้วโอกาสที่แบบน้องแม่งจะได้ทำเพลงต่อๆไปเหรอวะ ยิ่งแบบฝีมือการทำเพลงนี่แบบระดับเทพเลยนะเว้ยทั้งทำบีททั้งแต่งเนื้อร้องให้นอตตี้โอ้เสียดายโอกาสว่ะสงสารน้องเลยเว้ยแม่งคอมดีๆมาพังแบบนี้เดี๋ยวลองโทรไปหาน้องกันว่าคอมมันเป็นไรพังขนาดนี้ทุกคนฮัลโหลน้อง
สวัสดีครับ
เออคอมเป็นไรพังวะที่เองเอาลง
ครับพี่
story อ่ะ
อ๋อคอม มันเสียครับผมไม่ได้ใช้นานแล้ว
โอ้โหพังยับขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ทุกอย่างเลยพี่
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้เอออะไรวะ
ลำโพง อ่า
คอมมันเป็นไง
ลำโพงก็เสียพี่เมาส์คีย์บอร์ดก็ใช้ไม่ได้ผมก็เลยไม่ได้ยุ่งกับมันเลย
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทำเพลง
อย่างนี้ก็ไม่ได้ทำเพลงยาวเลยอะดิ
ใช่ครับ
อย่าบอกนะว่าตั้งแต่ทำเพลงแก๊งปลาทูก็ไม่ได้ทำเลย
ก็ไม่ได้ทำเลยครับ
โหเสียดายโอกาสเว้ยไอ้เหี้ยเองแม่งเก่งอะทำเพลงเก่งแล้วเองคอมพังงี้พี่ซื้อให้ใหม่ไหมอะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรพี่
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ผมก็ ช่างมันไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร
โหเสียดายว่ะแล้วไม่ไม่มีแผนที่จะกลับมาทำเพลงเลยเหรอ
ก็อยากทำครับพี่แต่ คอมก็เป็นเงี้ยไม่รู้จะให้ทำไงก็ไม่ได้ทำ
โอ้เสียดายว่ะโอเคน้องมีอะไรก็บอกพี่แล้วกัน
ครับพี่ อ๋อโอเคครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
โหโคตรเสียดายเลยว่ะนายเอิร์ธแม่งจะได้เดินตามฝันเป็นศิลปินสุดท้ายคอมมาพังอย่างเงี้ยดูดิเงินในบัญชีผมมีแค่ยี่สิบห้าบาทเองทุกคนจะเอาอะไรไป support เขาได้เว้ยทำไงดีวะสงสารน้องอ่ะก็อยากจะจัดคอมใหม่ๆแต่ว่าเงินก็ไม่มีเว้ยเอาเงี้ยวันเนี้ยเป็นวันที่แปดเดือนห้านะครับทุกคนซึ่งผมได้ไปถ่าย เอ็ม วี เมื่อวันที่หนึ่งมีนามานะครับที่เราได้ไปถ่าย เอ็ม วี อะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้นะครับผมได้ทำการตัด เอ็ม วี พร้อมที่จะลงในวันที่สิบเดือนห้านะครับซึ่งก็เป็นเดือนเกิดของผมเองนะครับผมก็หวังว่าเพลงเนี้ยจะทำยอดวิวให้เราได้เยอะนะนี่นะครับหน้าไทม์ไลน์การตัดต่อของนอตตี้เองนะครับนี่เลยเพลงแก๊งปลาทู อ่ะ ก็จะไปถ่ายที่บ้านร้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า mood อย่างเท่นะครับ เป็นบ้านร้างนะครับ แล้วก็นี่ช่วงที่น้องออกนะครับ อ่ะ ให้ดูว่าฟิออนอะไร
รีเมนจอยเรานี่ก็เก่งไม่ใช่น้อยเราตั้งแต่วิวยังเป็นร้อย
อ่ะซึ่งนายเอิร์ธก็ได้มา featuring กับนอตตี้นะครับถ้าจัดถ้าน้องไม่ได้เป็นศิลปินนี่ผมก็คงเสียดายโอกาสที่แบบเด็กคนหนึ่งที่เทพๆแต่ว่าขาดโอกาสนะทุกคน เอางี้ทุกคนเพลงแก๊งปลาทูนะครับ ผมจะปล่อยในวันที่ สิบ เดือนห้าเนี่ยเดือนพฤษภาเดือนเกิดของผม ถ้าเพลงเนี่ยที่ผมจะปล่อยในวันที่ สิบ ก็คืออีก สอง วันเนี่ยถึง หนึ่ง ล้านวิว ผมจะเอาเงินจากเพลงเนี่ยไปจัดคอมให้น้องเว้ยซึ่งผมไม่รู้ว่า หนึ่ง ล้านวิวจะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาเปิดดูในวันนั้นเลย ซึ่งผมคิดว่าเงินน่าจะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่สามารถจัดคอมให้น้องเว้ยอาจจะไม่สูงมากแต่ก็น่าจะได้คอมเครื่องหนึ่งที่ทำเพลง ผมจะไม่เอาเงินจากคลิปคลิปนั้นเลยเว้ยคือเงินทั้งหมดในคลิปนั้นอะเอาให้น้องไปสานต่อความฝันในการเป็นนักร้อง อาจจะซื้ออุปกรณ์ทำเพลง แล้วก็พวกคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับเพราะว่าผมดูจากสภาพคอมน้องคือบอกตรงๆว่าไม่ไหวจริงทุกคน feel เหมือนคอมโรงเรียนที่แบบพังแล้วอะซึ่งสมัยนี้มันต้องแบบอัปเกรดไงแล้วก็ไม่มีคอมไม่ได้เว้ยซึ่งถ้าถามว่าทำในโทรศัพท์ได้ไหมได้เว้ยแต่คุณภาพมันไม่เทียบคอมผมว่าเอาคอมไปเลยไปทุกคนเดี๋ยวเรารอวันลงคลิปกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูยอดวิวว่าจะเป็นยังไง let's go แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วันที่น็อตตี้จะลงเพลงแก๊งปลาทูด้วยเป็นเพลงที่แบบเอ้ยตื่นเต้นมากเลยเว้ยเฮ้ยทุกคนเพลงแรกของน็อตตี้นะครับเพลงแก๊งปลาทู และวันนี้คือวันที่ สิบ เดือนเกิดของน็อตตี้เอง สองพันยี่สิบห้า มามาลงเพลงกันโอ้โหบอกเลยว่าพร้อมสุดๆแล้วตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายสามครึ่งมาลงเพลงผมตั้งใจทำมาก แล้วตอนนี้นะครับน็อตตี้ก็ได้ปล่อยเพลงแก๊งปลาทูแล้วทุกคน ดูดิโอ้โหคนดูนะครับแป๊บเดียวเอง สามร้อยยี่สิบห้า คนละ คนกดไลค์เจ็ดคนละ เฮ้ยทุกคน ฝากทุกคนเข้ามาดูเพลงแก๊งปลาทูด้วยนะครับ เอาให้ถึงล้านวิวทุกคนนี่ เพลงนี้ตื่นเต้นมาก ผมหวังว่าแบบคนดูสักหนึ่งแสนก็ยังดีเว้ย แต่ถ้าล้านหนึ่งผมจะขอบคุณทุกคนมากเลยเว้ย คือเพลงนี้ผมตั้งใจทำมากเว้ย แก๊งปลาทูนั่นเองนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเบื้องหลังก็สุดนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเบื้องหลังสักนิดนึงนะครับของเพลงนี้นะครับที่ผมตั้งใจทำช่วยดูแอมกู เพลงแก๊งปลาทูเนี่ยเป็นเพลงที่ผมใช้เวลาทำนานที่สุดโดยเพลงนี้นะครับผมได้เพื่อนบอสมาเป็นโปรดิวเซอร์ mix เพลงให้ ช่วยก็ดูแอมคูปลาทูจะบอยบินให้ทุกคนดู ถึงแม้มันจะยากก็ต้องลองดู ไม่มีรอยมาขวางแก๊งปลา โคตร cool ตอนนี้โคตรจะเท่เชิญกันเข้ามา enjoy we are แก๊งปลาทูช่วยดูแอม ขึ้นดีขึ้นดี จริงๆ เพลงนี้เราปรับเปลี่ยนกันเยอะมากนะครับ ทั้งเรียบเรียงทำนอง ปรับเนื้อร้องให้เข้ากับสไตล์ แก้ verse หนึ่งนำบอสบี้มา feat ด้วย เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการทำ เอ็ม วี กัน
Action
แกงปลาทู ใครแม่งมาทำแกงปลาทูวะ เฮ้ย
ได้
เดี๋ยวไหมล่ะเดี๋ยวลองตรงนี้ดิ โอ้
แก๊งปลาทู
ช่วยเขาดูแอมคูประตูจะบอยพีให้ทุกคนดูถึงแม้มันจะยากก็ต้องลองดู ซีนล่ามโซ่นะครับคือบอกเลยว่าโซ่นี่หลุดบ่อยมากตอนนี้คนจะเท่เชิญเข้ามา enjoy we are ปาตู ถึงแม้ ตอนนี้โคตรจะเท่เชิญกันเข้ามา enjoy we are แก๊งปลาทู
กูเริ่มมาจากโซนคำวิจารณ์มากมายจนสุดท้าย
อันนี้นะ feel แบบเดินมาผิดตึ้งออกมาปุ๊บแล้วเองสองคนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่ะ ออกมาปุ๊บเฉียงเนี้ยแล้วก็มองมองซ้ายมองขวา มองหาเองแก๊งอื่น
ตูจะบอยบินให้ทุกคนดูถึงแม้มันจะยากก็ต้องลองดูไม่มีรอยมาขวางแกงปลาทู Don't forget share
เฮ้ยพี่บอมนั่งไหนนั่งไหน
แต่แต่วิวยังเป็นร้อยตอนนี้เป็นใจพอยังเพียงไม่ใช่
ปึ๊บพี่ป้องกันปึ๊บเดี๋ยวพี่ต่อยทางนี้ก่อน ปึ๊บแล้วผมต่อยออก ปึ๊บเออ
เล็กแค่ทั้งเดียว no try
ดึงผมด้วย
วันจะเป็นสุดตาต้องรอมาทำสิ่งที่
จะตีกูทำไม
มีค่ามีแต่
ผมตั้งใจที่จะใส่รายละเอียดทุกคนในแก๊งนะครับ
ถึงแม้มันจะยากแต่เราสู้ไปยังไงก็ตาม
ช่วยก็ดูไว้แอบอยู่
ก็ได้เป็นฉากที่ทุกคนได้เห็นนั่นเอง เพลงแก๊งปลาทูถึงสองล้านวิวแล้วทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับที่ทำให้เพลงนี้ถึงสองล้านวิวเฮ้ยช่วยก็ดูแอม
ช่วยก็ดูแอบกู
ปลาทูจะบอยบินให้ทุกคนดูถึงแม้มันจะยากก็ต้องลองดู
จะบอยบินให้ทุกคนดู ถึงแม้มันจะยากก็ต้องลองดูไม่มีรอยมาขวางแกงปลาทู
ไม่มีรอยมาขวางแก๊งปลาทูเดี๋ยวเรามาดูรายได้ของ YouTube กันนะครับว่าเพลงแก๊งปลาทูเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะครับซึ่งหลายๆคนไม่รู้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากเริ่มทำ YouTube ผมก็จะให้ดูวันนี้แหละ และนี่เลยครับเพลงแก๊งปลาทูนะครับยอดวิวรวมทั้งหมดนะครับสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนั่นเองนะครับเพลงแก๊งปลาทูคนดูสองล้านหนึ่งนะครับนี่เลยได้ผู้ติดตามเพิ่มมา แปดพัน อ่ะโอ้โหและเงินที่ได้จาก YouTube เพลงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยทุกคนได้มา หมื่นเจ็ดพัน นะครับเงินทั้งหมดนะครับผมจะเอาให้คนที่ทำเพลงนี้ขึ้นมานะครับถ้าไม่มีน้องคนนี้นะครับเพลงแก๊งปลาทูก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วเพลงแก๊งปลาทูเนี่ยเราแต่งกันเมื่อสามปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ช่องเพิ่งถึง หนึ่งแสน sub เท่านั้นเองทุกคนก็เลยได้เริ่มทำเพลงแก๊งปลาทูขึ้นมานะครับเขาเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ให้ผมทำ beat แต่งเนื้อเพลงร้องเพลง mix เพลงนะครับคือน้องคนเนี้ยเขาเก่งเรื่องเพลงมากก็ดูอย่างเพลงแก๊งปลาทูนะครับโคตรเฟี้ยวเลยทุกคนคือผมชอบมากนะครับได้ข่าวว่าคอมน้องมันจะพังเว้ยซึ่งเห็นหลังๆเนี้ยน้องไม่ค่อยได้ลงเพลงเลยเว้ยผมก็ถามเขาไปว่าเป็นไรถึงแบบไม่ลงเพลงเลยเว้ยเขาก็บอกว่าซึ่งบอกเลยว่าคอมแมป ไอ้ ผมถามจริงว่าเอ้ยแล้วถามว่าเพลงสุดท้ายทำเพลงอะไรบอกเพลงแก๊งปลาทูแล้วหลังจากนั้นคือไม่ได้ทำเพลงอีกเลยเว้ยผมเสียดายโอกาสมากเลยเว้ยคือคนเก่งๆแบบคอมพังแล้วก็ไม่ได้ทำเพลงเลยอ่ะนี่ครับคอมที่น้องบอกว่าพังนะครับดูดิประกอบด้วยงบ สามพัน เฮ้ยถือว่าเฟี้ยวนะครับที่ใช้แบบคอมระดับนี้แล้วทำเพลงแบบล้านวิวได้อ่ะเออเฟี้ยวจัดเลยว่ะเงิน หมื่นเจ็ดพัน ถามว่าจัดคอมได้ไหมก็จัดได้ระดับหนึ่งแต่ว่าผมว่ามันยังไม่เหมาะสำหรับทำเพลงเท่าไหร่เว้ยผมอยากได้คอมที่ดีขึ้นกว่านี้ผมก็เลยคิดว่า หมื่นเจ็ดพัน นี่ถ้าจัดคอมไปน่าจะไม่คุ้มทุกคนไหนจะรวมจอคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังดีๆนะครับอะไรบาๆนะครับที่เป็น accessory ของการทำคอมมาดูคอมผมมาเซตคอมผมนี่ก็เป็นแสนแล้วนะซึ่งบอกเลยว่ามันใช้งบเยอะมากทุกคนยังไงก็เดี๋ยวผมพาไปดูคอมที่ผมจัดให้น้องแล้วกันและนี่เลยครับคือคอมที่ผมได้จัดให้นายเอิร์ธนะครับก็จะเป็นเอ่อคอมเก่าผมเองนะครับถ้าถามว่าแรงไหมคือผมบอกเลยว่าแรงนะครับตัดคลิปเออเล่นเกมแบบสบาย stream ตรง stream ได้หมดนะครับแล้วก็ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้วเองทุกคนสมัยผมเริ่มทำ YouTube แรกๆนะทุกคนคอมพวกนี้ผมซื้อมาประมาณ สามหมื่น นะครับก็ถามว่าแรงไหมแรงนะ ไอ เอ ซี พี ยู ไอ ห้า นะครับแล้วก็การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็แรม สามสิบสอง นะครับความจำอีกห้าร้อยจิกนะครับบอกเลยว่าเยอะๆแล้วก็นี่เป็นจอใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับยี่สิบสี่นิ้วนะครับใช้ดีผมบอกเลยแล้วก็บวกกับเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะครับทำเพลงต้องมีหูฟังนะครับอืมแล้วก็ นิดหน่อยอ่ะนี่ เราจะเป็นเซตทำเพลงอ่ะผมไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับการทำเพลงนะครับก็จะเป็นเซตเก้าอี้โต๊ะคอมนะครับอีกทีนึงรวมๆแล้วหมดนี่ก็ผมบอกเลยว่าเจ็บหนักนะครับเนี่ยแค่แค่พวกนี้มันก็หมดไปแบบหมื่นนึงแล้วนะแค่เซตตรงเนี้ยยังไม่รวมคอมเว้ยซึ่งถามจริงว่า เจ็ดพัน อ่ะมันจะพอซื้อคอมสักเครื่องไหมซึ่งไม่ได้เว้ยผมก็เลยเลือกที่จะแบบเอ้ยคุยกับน้องแล้วว่าเอ้ยเอาคอมพี่ไปดีกว่าคอมผมเพิ่งเปลี่ยนคอมใหม่นะแล้วคอมนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ทุกคนผมคิดว่าถ้าเอาปล่อยไว้เฉยมันก็พังไปอยู่กับคนที่ได้ใช้งานจริงๆอ่ะเออแล้วก็ได้ทำเพลงผมว่าเฟี้ยวเดี๋ยวเราเดินทางไปหาน้องกันนะครับงบผมก็มีประมาณนี้เลยทุกคนพอจะจัดคอมให้น้องได้นิดนึงนะครับแต่บอกเลยว่าโคตรแรงเฮ้ยเอาคอมไปทำเพลงนะเว้ยอย่าเอาไปเล่นเกมเลย ก็พี่ชายมาช่วยขนของนะครับวันนี้พาผมไปไหนนะ
ไปเขื่อนลำแชะครับ
เออร้อยโลอ่ะ
บอกเลยว่างานนี้เพื่อเพลงนอตตี้ปทูบูดคอมบุรี
โคตร cool ตอนนี้ควรจะเท่เชิญกันเข้ามา enjoy we are แก๊งปลาทูช่วยเขาดู I'm cool ประตูจะบุรี
แล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วนะทุกคนบ้านของน้องเอิร์ธนะครับบอกเลยว่าไกลพอสมควรนะครับแต่น้องชายเดี๋ยวพี่จะเอาคอมแรงๆไปให้โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับบ้านน้องเอิร์ธนะครับโอ้โหสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยเขาดู I'm cool
ไม่ได้เจอกันประมาณตั้งแต่ตอนไหนนะ
ตอนถ่ายเพลงแกมาทู
สามเดือนที่แล้ว
สามเดือนใช่
นี่ผมให้ดูคอมที่แบบกำเนิดเพลงแก๊งปลาทูนะครับสองล้านวิวนะเครื่องนี้จริงอ่ะ
จริงครับ
เฮ้ยใจเครื่องนี้ทำจริงอ่ะ
แต่ว่า ใช่จริง
เราล่าสุดทำเพลงเมื่อตอนไหนนะ
ประมาณปีสองปีที่แล้วครับ
เราก็ไม่ได้ทำอีกเลยไม่รู้เนี่ยนึกว่าแบบนึกว่าคอมมันใช้ได้อยู่ไง
ไม่ได้ทำเลย คอมเสีย เหมือนจะใช้ได้แต่คอมนะส่วนจอก็เสียเมาส์คีย์บอร์ดก็เสีย
ตอนแรกถ่ายถ่ายถ่ายคลิปคอมมากูตกใจเอ๊ะคอมเครื่องนี้จริงเหรอวะทำเพลงให้กูเฮ้ยแต่ว่าสุดนะทำเพลงได้ขนาดนี้เดี๋ยวไปเราไปเอาคอมเราดีกว่านี่หูฟังเขาบอกว่าเนี้ยทำเพลงดีถามร้านมาอัดเสียงเนี่ยบอกอะไรสตูดิโออะไรไม่รู้
หูฟัง
จัดไปน้องชาย เฮ้ย
ไปทุกคนตอนนี้ก็เอาของมาเรียบร้อยแล้วนะก็จะมี ซี พี ยู กับจอนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วยเอิร์ธประกอบโต๊ะคอมให้มันเสร็จนะทุกคนสู้ๆนะพี่
Enjoy we are แก๊งปลาทูช่วยเขาดู I'm cool ประตูจะบอยบินให้ทุกคนดูถึงแม้มันจะยากก็ต้องลองดู ไม่มีรอยมาขวางแก๊งปลาทู No one can share สิ่งที่กู
บอกลาหรือยัง
บอกลามันมานานแล้วครับ
โอ้ย
พี่พี่
อ๋อไม่ใช่ครับเดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้นะครับ
อ๋อใช่ใช่
เพื่ออนาคตซ่อมได้นะครับก็ แนะนำเลยครับ หมาป่า werewolf ครับ ตอนแรกผมอันนี้เดินเดินเข้าอันเนี้ย
ไปวูบหมดเลย
ดี ไอ วาย ผมว่าจะซื้อนี่แหละฮะ กาไม่ซื้อผมซื้อของดีๆให้น้องดีกว่าเพลงเขาทำให้ผมได้ทั้งสองล้านวิวอะฟังทุกวันอะผมอะเพลงหน้าขอสักสิบล้านได้ไหม แล้วตอนนี้นะครับก็จัดคอมให้กับน้องเอิร์ธเสร็จแล้วนะครับเป็นไงวะก็ได้อยู่เฟี้ยวอยู่อัดเพลงได้อืม
ดีเลยครับ สุดยอดเลย
บอกเลยว่าเซตประมาณนี้ครับอัดเพลงได้สบายๆนะครับเอางี้เนาะ
รู้สึกไงครับรู้สึกไง
รู้สึกดีใจมากครับ
เออ
ที่พี่น็อตสนับสนุนทุกอย่างเลยตอนนี้
ก็ผมคิดว่าแบบควรได้รับโอกาสนะที่จะได้ทำเพลงต่อเพราะว่าน้องมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ใกล้ถึงฝันยังวะ
ใกล้แล้วพี่
ได้แล้วเพลงมีนะมีใน Spotify Spotify นะ
ใช่เริ่มลงแล้วอะไรเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าศิลปินอย่างเป็นทางการละ
ตอนนี้รอเฉิดฉายใน YouTube นะครับก็ฝากสนับสนุนน้องเอิร์ธด้วยนะครับเพลงเยอะมากมีเพลงหนึ่งสักเพลงไหมที่แบบอยากแบบบอกคนที่ชอบอะเพลงตัวเอง
ก็ มี Fell in Love ครับมอบรักและถึงแม้ว่าเรานั้นต้องมาจากกัน แต่ใจของฉันก็ยังมีเพียงแค่เธอเท่านั้นถึงแม้ว่ากายของเราจะห่างกัน
ขอบคุณมากสำหรับเพลงนี้นะที่ทำให้แบบเฮ้ยยอดวิวหลักล้านคือผมไม่เคยมีเพลงที่แบบยอดวิวเยอะขนาดนี้ไงแล้วก็เรารู้จักกันมาหลายปีแล้วนะทุกคน สี่ห้า ปีละก็อยากจะ support น้องคือน้องทำยอดวิวแบบเยอะมากเลยนะเพลงนี้ก็พูดตรงๆว่าทำ beat เอง
ทำ beat เองครับแต่งเนื้อเอง
แล้วตอนทำนี้ตอนทำนี่คิดอะไรวะกับ beat เพลงแก๊งปลาทู
ผมชอบฟังเพลงเมืองนอกอะไรเงี้ยเพลงแรปเพลงอะไรเงี้ยผมแล้วพี่ก็บอกว่าอยากได้เพลงแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ย
อ่าก็เลย อ่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าสนุกไหมนะแต่
เอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
มันก็แบบ แรปดีอะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วท่อนแก๊งปลาทูเนี่ยคือแบบทำไมถึงแต่งประมาณนี้วะ
มันดี ช่วงนั้นผมเห็นคลิปพี่
อ่าเป็นคลิป
มีแก๊งปลาทูแก๊งปลาทูอะไรเงี้ย
อ๋อมีหลายแก๊งอะไรเงี้ย
อ่าใช่มีหลายแก๊งครับผมก็เลย เอาคำว่าแก๊งปลาทูมาแต่งเป็นเพลงนี้ไม่รู้ว่าเฟี้ยวไหม
เอาเงี้ยทุกคนเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธลองร้องสดนะครับท่อนแก๊งปลาทูนะครับท่อนของผมเองนะครับมาดูกันว่า original นะครับของเพลงแก๊งปลาทูมันร้องยังไงนะครับที่ถูกต้อง
original อ่ะ โชว์ก็ด้วย I'm cool ประตูจะบอยบินให้ทุกคนดูถึงแม้มันจะยากแต่ต้องลองดูไม่มีอะไรจะมาขวางแก๊งปลาทู No one can change สิ่งที่กูทำมันก็รู้ใครก็รู้ว่ามันโคตรกูตอนนี้เขาจะเจ๊เชิญกันเข้ามา enjoy we are แก๊งปลาทู
สรุปกูร้องผิดมาตลอดเฮ้ยมันไม่เหมือนกันวะก็หวังว่าจะได้ชมผลงานเพลงต่อไปนะ
ต่อไปครับ
หวังว่าจะปล่อยเพลงใช่ไหมเดือนนี้จัดให้หน่อยนะ
ได้
เฮ้ยถือว่า
มีคอมละคอมครับ
จัดคอมจัดเพลงต้องเดี๋ยวทุกคนรอฟังได้นะครับช่องนายเอิร์ธนะครับทุกคนผมก็อยากจะ support น้องนะครับใครที่อยากเข้าไปกดติดตามช่องน้องก็เข้าไปกดติดตามได้นะครับ
โชว์ก็ดูไอ้ I'm cool ประตูจะไปไปไหนทุกคนดูถึงแม้มันจะยากแต่ต้องลองดูไม่มีอะไรจะมาขวางแก๊งปลาทู We enjoy เราในเกมไม่ใช่น้อยระบบการแต่แต่วิวยังเป็นร้อยตอนนี้ไปเจอวิวไม่ใช่น้อยแล้วคิดแล้วก็ทำแล้วไม่คอยก็ฝันอยู่ข้างหน้ามันไม่คอย
จริงๆเพลงแก๊งปลาทูนะครับก่อนที่จะถึงล้านวิวเนี่ยเพลงอ่ะไปติดลิขสิทธิ์เว้ย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเพลงเราถึงติดลิขสิทธิ์ทั้งๆที่เราทำ beat เองทำดนตรีเองแต่งเอง
เหมือนมีคนเอาไปลงครับเอาไปลงแบบสตรีมมิ่งเอาไปลงเอ่อ YouTube Music อะไรเงี้ยมันก็เลยติด Content ไอ ดี ทำให้โดนเคลมใช่
คือโดนเคลมรอบนั้นนะครับเพลงผมโดนลบออกจาก YouTube เลยเว้ยซึ่งกว่าผมจะแก้กลับมาได้ก็ใช้เวลาหลายวันนะครับก็กว่าจะคุยกับทาง YouTube ว่าเอ้ยเพลงนี้เราแต่งเองร้องเองครับ
อืมทำเองนะ
เออกว่าจะได้กลับมาก็นานมากทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามเพลงแก๊งปลาทูด้วยนะครับคือเพลงนี้ผมตั้งใจทำกันมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวสองล้านละแล้วก็เดี๋ยว อาจจะไปถึงสิบล้านได้เอ้ยทุกคนฝากด้วย